ตะกองดาว จะรออีกหน่อยเถอะน้อง พี่เชื่อว่าไอ้สามคนต้องนำยามาให้เราแน่ แต่ตอนนี้เจะคิดมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยไหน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 
มาแล้ว
นี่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 อย่าทำให้เป็นใบ
ไหน เออ
เป็นใบส่วนนี่อย่าทำให้หายใบ
เออนี่พวกเองดีมากเลยถ้าแม่ทำยอดนี้สำเร็จก็จะให้รางวัลดังๆ
แล้วไม่ได้เขียนไว้ด้วย
เด็กเลย
ขอโทษขอโทษ
แล้วคน คนตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไปส่งมึงไปส่งคนแขนด้วน
พูดอะไรนี่ เอา
ใครจะตั้งใจวะ
และอันไหนล่ะเนี่ย
ตอนนี้จะไปรู้ไหมแล้วอันไหนยาทำให้เป็นใบอันไหนยาแก้
เออ ไอ อัง อังสุกับ
พระเจ้าค่ะ
นายรักใช่ไหม
เอารักดิกันรับใช้มาหลายปี
ดีมาก
เออ
เป็นหนูรองยาหน่อย
เออ โอ้ยไม่เอาอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวบ้าไงเดี๋ยวก็เป็นใบ
ทำไมอ่ะ
กูไปกินแล้วกูจะมากินยังไงเดี๋ยวบ้าไง ทำไมอ่ะ แล้วก็กูเป็นใบขึ้นมา ก็อีกซองหนึ่งก็เป็นยาทำให้หายใบอ่ะ
มันมียาทำให้หายอยู่
เออมึงก็ลองดูก่อน
เออ
อ่ะเลือกเอาอันไหน
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ดีเนี่ยมึงทำให้เจ้ามึงได้ยศนะ
การการ
เออเออเออนี่ถือว่าพระองค์เห็นกับพระองค์ท่านนะ
เสียสละเพื่อ
พระเจ้านะพระเจ้า
แล้วมึงจะตลับให้งงทำอีกเหรอ
เราซะหน่อย
ก็มาสักซองหนึ่งแต่พระองค์ท่านกองดาวต้องเหลือยาแก้ให้หม่อมฉันด้วยนะ
เสียงเอาเสียง เหลือให้มันด้วยนะ
แบ่งกันนะ
อ่า ลองลองดูเพื่อน เสียงเราดีอยู่แล้วเรากลัวอะไร
ที่จะรับเทศมหาชาติอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยแจกไม้อย่างเดียว
เดี๋ยวลองก่อน
เออ นี่นี่นี่ โอ้โห รู้สึกเป็นไงบ้าง
มันปลาเล่มปลาเล่ม
ไปเล่นไปเล่นเอาให้เข้าที่เลย
มันเค็มนะ
ไม่เค็ม แล้วแต่สถานการณ์นะ
อะไรของมึงเนี่ย
สถานการณ์ ไงบ้าง
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
หวานไหมหวานไหม
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีรสชาติเลยเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อันก็ไม่รู้มันก็ไม่รู้เบลอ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 
เออ สงสัยอันนี้หัก
เอ้ยเอ้ายาเนี่ยเอาเลยเอากินเลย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 
กินเลยกินเลย
เออ
กินเลยกินเลย
เอาใจเย็นใจเย็นกินเลย ลองเดี๋ยวลองหน่อยสิ
ถวายบังคม
กูรู้แล้วเดี๋ยวเจ้า
เสด็จพี่ถวายบังคมเสด็จพี่
โอ้ยกินกินเลยเอาเลยกินเลย
โอ้ ลองพูดพูดพูดเดี๋ยวก่อนยังไม่หาย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูด
กูรู้แล้วเดี๋ยวเหลือให้
ถวายบังคมเสด็จพี่
เออ
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ยนี่
ไปเลย
กูรู้แล้วไง
กินไปเลย
เดี๋ยวรอเจ้ากินก่อน
เออ เคี้ยวเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
แล้วพอพอพอ ลองถวายบังคมพระเจ้าข้าเสด็จพี่
ไปบังคม
เอาอีกรอบ โอ้โห กินไม่ได้อะ
น้องใจเย็นเถอะน้อง
โอ้หมดเลย
ยามันใช้ไม่ได้
แล้วมึงสลับยามายังไงเล่า
เออก็กูเอามาสองอันนะ
สองอันอะไรไหนล่ะ หมดเลยเสียเวลา
ฉันเสียใจที่บอก
ขอโทษขอโทษ
ขอไป
ทำไมมึงหามาไม่ได้อะ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหายแล้ว ดีมาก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 
เฮ้ยยาเพิ่งออกฤทธิ์มันออกฤทธิ์ช้าไหมคะ
อ้าว
เฮ้ยมันยาทิ้งไปแล้ว
อะไร
ทำไงดีอะ
มันทิ้งไปแล้วทำไงอะ
มึงอย่าหัดเป็นคนขี้บ่นสิวะ
ไปพูดได้ก็พูดรู้เรื่องอยู่แล้ว
โอ้โหดีใจยังลืมตรงนี้เลยเนี่ย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าทิ้งไปตรงนั้นน่ะ
นู้นน่ะ
ขอโทษ
อะไร โอ้ เออ
ยามันออกฤทธิ์ช้าน่ะแหม
ดิน มึงจะสลัดทิ้งทำไมล่ะมึงเป็นคนขาดไอโอดีนไม่ใช่ไง
ไอโอดีน ไปเดี๋ยวโง่ด้วย ค่อยๆค่อยๆเอออัจฉริยะ
เออได้ได้ได้กินนิดหน่อยกินนิดหน่อย ดีโอ้โหดียังโชคดียังเหลือหน่อยนึง โชคดียังเหลือหน่อยนึงนะ เออยังเหลือหน่อยนึงก็ดีนะดีแล้วดีเรากินไป เป็นไง มึงก็อย่าไปชิมเยอะเดี๋ยวหมด
ไปพ่อเขาเป็นเขมร ไปซะแล้ว
พูดได้ยัง
โอ้มึงนี่มึงจะโอ้เยอะเลยเหรอ เออเออเออเผื่อเผื่อไอ้ที่หอกมันเป็นตัวยาด้วยลองพูดดิ
ไงบ้าง โอ้ถูเลย
เอาสีฟันด้วย เอาอมไว้ใต้ลิ้นไหม ลองพูดดิ นับดินับนับหนึ่ง
ไอ้ไหม
หนึ่ง
เออ
ไก่แล้ว
เออ
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
หนึ่งสอง
เออเออ
มึงจะไปกินไง
มีเมียแขกหรือไง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออเออเอออีเออ
เป็นอะไร เป็นอะไรกัน ฮะ ไม่ไม่ได้ไงเออเฮ้ยถ้าคุณพ่อถ้าคุณแม่อาจจะช่วยได้ไหนลองเรียกชื่อสิ ป๊อก
จัด
โอ้ยดังไปดังไป
เอาตรงกลาง ป๊อก เฮ้ย
ไปแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ป๊อกหัวอ้อย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หัวหัวอ้อยไม่ใช่หัวห้อย
หัวห้อย
อีกนิดเดียว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้ว ป๊อก หัวอ้อย
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ ลองพูดถึงพ่อถึงแม่ตัวเองเนี่ยบรรยายไปว่าเราเนี่ยรู้สึกกับพ่อกับแม่ยังไง
เออ
เป็นอะไร มึงพูดสิพูด
เออ
ความรู้สึกกับพ่อกับแม่
เออรูปลีกา
เออลิ้นมันจะได้นวดของมันเอง
ลีดีก็เปรปลี อีเปรเปเยไปยีปบลี
ไม่ได้ใบ้นะลิ้นลิ้นไม่มีเปล่าตัวเนี้ย
บรรยายถึงความรู้สึกที่เรามีต่อพ่อและแม่ใช่
เราอาจจะช่วยได้นะ
อวยพรอวยพรท่านผู้ชมที่มาชมในวันนี้เออเดี๋ยวมันจะได้นวดลิ้นไปเรื่อยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเหมือนพระองค์ท่านเขาเลย
เออ
อ่า บรรยายขอบคุณขอบคุณครับทุกท่านที่มาในงานวันนี้
เออเออ นี่
ห้องน้ำอยู่ไหน
เออ
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
เออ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 
เกือบแล้วเกือบแล้วห้องห้อง
เออ
ห้อง
เออ
น้ำ
เออ
อยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ห้องน้ำอยู่
ปุ๊บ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 
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ปุ๊บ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหัวเอ้ย ปุ๊บหัวเอ้ย
เฮ้ยดีใจไวจัง
ดีใจนิดเดียวพอทำไม
เออ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วใช่ไหม
เออ
ขอโทษทีกระหม่อมขอพระทัยมาก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย เออแก้ว
ขอบใจขอบใจนะ
อ่ะ
สรุปเรื่องราวเป็นยังไงน้อง
ที่ไปตามหายามา ขอเดชะที่กระหม่อมเห็นเนี่ยเป็นความจริงสุมายามีชู้ไหมคะ
เอาละเรื่องนี้พี่จัดการเองถ้างั้นเราก็จะไปไม่กลับ
นี่ค่ะ
พาน้องเราไปพักผ่อน
รับได้เก้า
ไปเถอะน้อง
เชิญเชิญเลย
เดี๋ยวพี่ต้องดูแลพ่อประกายดีด้วยนะพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงน้อง
ก็หมอเช่นเขาพักก่อน
ไปไป
แต่ท่าน
อ่ะพี่อย่างนี้ไม่ร้องเข้าซะแล้ว ทำเป็นใบขยะ
แล้วก็ไม่ลำซะด้วยนะ
ไปแล้ว
น้องเราหายใบก็สบายใจ
พอสุขภาพดีและขี้เกียจ
ไอ้เหลือแต่แขนเท่านั้นเนี่ย
แล้วแขนพระองค์ท่านจะเอาไงดีอะเอาน้ำลดไหมเผื่อมันงอกออกมามั่ง
ไม่ใช่ต้นไม้
มันไม่ใช่ต้นไม้แล้วก็
ฮะ
ตอนนี้อังสุมา
พอได้เช้าบาบาท
อะไร
ประเดี๋ยวนี้อังสุมาจับจันที่มามาแล้วไม่ใช่ค่ะ จับมาแล้วมาแล้วเหรอเออ
เออมาแล้ว เฮ้ยนะเอางี้เอ้ยมึงมึงไปเอาขึ้นเฝ้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปเอาขึ้นเฝ้าทำไมเล่า
ทำไมอ่ะ
นี่แขนกูเป็นแบบนี้จะทำยังไง
โอ้ขึ้นเฝ้าไม่ได้เพราะถ้าเกิดขึ้นมาเห็นแน่เอางี้
เออ
ไล่ไล่